ประธานบริษัทพันล้านเพิ่งกลับประเทศ ก็ถูกแม่จัดการ ให้แต่งงานกับสาวชนบท ประธานบริษัทเพื่อทดสอบว่าสาวคนนี้เป็นคนเห็นแก่เงินหรือไม่ เขาจึงไปแกล้งเป็นคนจรจัดบนถนนในวันแต่งงาน ไม่คาดคิดว่าจะเจอแฟนเก่าที่เขาทิ้งไป และแฟนเก่าของเขาเมื่อเห็นสภาพของผู้ชาย ไม่เพียงแต่ไม่ตำหนิผู้ชายว่าทำไมถึงทิ้งเธอ กลับรู้สึกสงสารที่ผู้ชายจนถึงขั้นต้องไปขอทานข้างถนน ตัดสินใจทันทีว่าจะแต่งงานกับผู้ชาย มองอะไรอยู่ นี่คือคู่หมั้นของฉัน เกิดอะไรขึ้น ไม่เคยเห็นเหรอ สาวสวย สายตาของคุณไม่ดีเลยนะ หาใครสักคนที่เป็นคนจรจัด หรือไม่ก็หาฉันสิ หรือถ้าหาไม่ได้ก็หาฉันก็ได้ หาฉันก็ได้ คนจรจัดมีอะไรผิดเหรอ ฉันชอบคนจรจัด จากนั้นก็พาเขาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เธอไปอาบน้ำก่อนเถอะ ฉันไม่มีเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยน อาบน้ำเสร็จแล้วก็ยังจะสกปรกอยู่ดี อืม งั้นเธอไปอาบน้ำก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เธอ เธอไปซื้อให้ฉันหน่อย เรื่องนี้เธอไม่ต้องสนใจหรอก ไปอาบน้ำก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา นี่มันดีต่อฉันมาก ยังไม่รู้ในอนาคต จะถูกเอาใจขนาดไหน สวัสดีครับประธาน เดี๋ยวนี้เลย ไปยุโรปถ่ายทำมงกุฎคริสตัล ไปแอฟริกาซื้อเพชรรัน และที่ฉันเพิ่งสร้าง เอเชียซิตี้ เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น ชื่อของคู่มั่นฉัน พี่สาวเธอคิดว่า ฉันเคยเป็นคนขายของตามตลาด แต่ไม่รู้ว่า แผงของฉันได้ตั้งอยู่ทั่วโลกแล้ว ในงานแต่งงานวันมะรืน ฉันจะทำให้เธอ ประทับใจทุกคน ชูหยู ทำไมเธอไม่อาบน้ำล่ะ ไม่สนแล้ว เธอดูไปก่อน เสื้อผ้านี้ใส่พอดีไหม แจ๊ส แบรนด์นี้ค่อนข้างแพง เธอใช้เงินไปไม่น้อยเลยใช่ไหม เธอคือเจ้าบ่าวในวันมะรืน เป็นตัวเอกของงานทั้งหมด ต้องใส่ชุดที่ดีแน่นอน แล้วก็อันนี้ เงิน เธอให้เงินฉันมากขนาดนี้ จะทำอะไร นี่คือเงินที่ฉัน เก็บออมจากการทำงาน ยังยืมเพื่อนมานิดหน่อยด้วย คุณวันมะรืน ไม่ใช่ว่าต้องเช่ารถไปเลี้ยงแขกเหรอ เอาไปใช้ก่อนเถอะ เสี่ยวสวี ฉันไม่สามารถรับเงินของคุณได้ คุณทำตัวสุภาพกับฉันทำไม คุณคือสามีของฉัน เป็นคนที่ฉันจะฝากชีวิตไว้ คนที่ฉันจะมอบหมายให้ ตอนนี้คุณมีปัญหาแล้ว ถ้าฉันไม่ช่วยคุณใครจะช่วยคุณล่ะ แต่ถ้าคุณพูดแบบนี้ คุณจะทำให้ฉันรู้สึกอายมาก อายอะไรล่ะ ชีวิตของคนเรา มักจะมีขึ้นมีลง ตอนนี้คุณตกต่ำ ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าด้วยความพยายามของคุณ คุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน วันมะรืน เป็นวันสำคัญของเราทั้งคู่ เป็นวันที่สำคัญมาก ฉันอยากให้คุณมาหาฉันอย่างมีเกียรติ มาหาฉันอย่างมีหน้ามีตา ดี ฉันจะมาหาคุณอย่างมีเกียรติแน่นอน มาหาคุณอย่างมีหน้ามีตา ให้คุณเป็นราชินีที่มีความสุขที่สุดในโลก ราชินีที่มีความสุขที่สุด สวัสดี ประธาน การประชุมสุดยอดด้านความมั่งคั่งเริ่มขึ้นแล้ว ผู้มีอำนาจในแต่ละสาขา ได้มาถึงและรออยู่ ฉันรู้แล้ว เสี่ยวสวี ฉันมีเรื่องต้องทำ ต้องออกไปจัดการสักหน่อย วันมะรืน รอฉันด้วย สามี อย่าให้ตัวเอง กดดันมากเกินไป มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ต้องบอกฉันให้ได้ เราจะเผชิญหน้ากัน ดี จักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง คุณชูอยู่มาถึง ขอเชิญจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง ทุกท่าน สิบปีแล้ว ชั่วพริบตา อีกครั้งที่เรา การประชุมสุดยอดความมั่งคั่งประจำปี พูดสั้นๆดีกว่า นี่ ผ่านการทดสอบของฉันแล้ว รายชื่อโครงการสนับสนุนร้อยคน ฉันขอ ให้พวกคุณภายในหนึ่งเดือน ให้การสนับสนุนแก่ทุกคนในรายชื่อ เงินสนับสนุนหนึ่งร้อยล้าน ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จ จักรพรรดิแห่งความมั่งคั่งโปรดวางใจ เป็นคุณ ช่วยให้เราบรรลุความฝัน จึงมีวันนี้ของเรา เราจะต้องทำอย่างเต็มที่ ทำตามคำสั่งของจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง ทำอย่างเต็มที่เพื่อให้สำเร็จ จักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง เรายังมีความปรารถนาอีกหนึ่งอย่าง ขอความกรุณาช่วยให้เราสำเร็จ ความปรารถนาอะไร ได้ยินมาว่าจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง วันแต่งงานใกล้เข้ามา ขอร้องจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง ให้เราเข้าร่วม ขอร้องจักรพรรดิแห่งความมั่งคั่ง ให้เราเข้าร่วม ทุกท่าน ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้พวกคุณเข้าร่วม ภรรยาของฉันเป็นสาวชนบท ไม่เคยเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ และพวกคุณก็เป็นตัวตนที่สำคัญในแต่ละอุตสาหกรรม ที่มีอำนาจเหมือนจระเข้ยักษ์ย้าย เพียงแค่มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็จะทำให้เกิดสึนามิทางการเงินทั่วโลก ถึงเวลานั้น คงจะมีสื่อทั่วโลก แห่กันมาที่นี่ นี่อาจจะรบกวนอย่างรุนแรง งานแต่งงานของฉัน หรือแม้กระทั่งเปิดเผยตัวตนของฉัน ท่านเจ้าสัวโปรดวางใจ พวกเราทุกคนในฐานะ ตัวตนของคนธรรมดา จะไปแต่งงานกับท่าน จะไม่เปิดเผยตัวตน ใช่ใช่ใช่ เราทุกคนคำนึงถึง ตัวตนของคนธรรมดาไป ท่านเจ้าสัว ท่านอย่าปฏิเสธพวกเราเลย เป็นท่านที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เราไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร งานแต่งงานของท่าน เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน แม้ว่าให้เราได้ยืนอยู่ข้างท่าน หรือให้เราได้ช่วยงานท่าน นี่ก็เป็นความปรารถนาของพวกเราทุกคน ใช่ใช่ใช่ พวกเราทุกคนในฐานะญาติที่ยากจน แค่ไปดื่มเหล้าก็พอ ท่านเจ้าสัว ท่านโปรดวางใจ แค่พวกเราสี่คน ไปเข้าร่วมสนุกสนาน จะไม่ทำให้ท่านลำบากใจแน่นอน ใช่ใช่ใช่ ดี แต่พวกคุณต้องจำไว้ อย่าเปิดเผยเป็นอันขาด ฉันคือมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก ประธานกลุ่มสร้างความฝัน รับทราบ เตรียมงานแต่งตามแผนเลยนะ ใช่ น้องเสี่ยวสู้ของเรานะ สวยจริงๆ หลังจากแต่งงานนี่นะ เราก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องเคารพแม่สามีให้ดี ถ้าเป็นแบบนี้ แม่สามีก็จะดีต่อคุณ รู้ไหม สบายใจเถอะแม่ฉันโตแล้ว อ้า หญิงจือกลับมาแล้ว น้องสาวแต่งงานแบบกระทันหัน กับใครเหรอ กับลูกชายของเจ้าของสถานีขยะในเมือง ลูกชายของบอสชู คุณดูสิ ใช่ไหมว่าเป็นคู่ที่เหมาะสม ทำไมเป็นเขาล่ะ พี่สาวคุณรู้จักเขาเหรอ เขาคือแฟนเก่าของฉัน แฟนเก่า เลิกกันแล้วเหรอ แฟนเก่าไม่เป็นไร ใช่ครับพี่สาว ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ ทำไมคุณถึงเลิกกับชูอี้ แต่ตอนนี้ฉันกับเขา ความสัมพันธ์ดีมาก ไม่ใช่แบบนั้น เขาตอนนี้เป็นคนขอทาน ไม่คู่ควรกับคุณ อะไรนะเขาเป็นคนขอทาน คุณหมายความว่าอะไรนะหญิงจือ นั่นคือความหมายของการขอทาน มันเป็นไปไม่ได้ เขาคือบุตรชายของคุณชู มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะขอทานอยู่บนถนน ยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ใช่ไหมแม่ พวกเขาทุกคนเห็นแล้ว คุณถามพวกเขาเถอะ ใช่ใช่ใช่ พวกเราทุกคนเห็นด้วยตาตนเอง ใช่เราก็ไม่คิดเหมือนกัน ชูอยู่ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเรานะ เขากลับไปขอทานอยู่บนถนนตอนนี้ มันทำให้เราขายหน้าจริงๆ ฉันมีวิดีโออยู่ที่นี่ด้วย มาดูสิ ฉันดูฉันดู โอ้พระเจ้า ชูอยู่คนนี้จริงๆ ขอทานอยู่บนถนนเลย นี่คือเสี่ยวสู้ ดีที่คุณไม่ได้แต่งงานกับเขา ถ้าแต่งงานกับเขา เราจะไม่กลายเป็นเรื่องตลกของทั้งหมู่บ้านเหรอ โชคดีที่งานแต่งไม่ได้จัดขึ้น รีบยกเลิกเถอะ อย่าให้พวกเขามาที่นี่ ได้ ฉันจะติดต่อครอบครัวชูเดี๋ยวนี้ งานแต่งนี้นะ จะไม่จัดแล้ว ไม่ได้ งานแต่งต้องจัดตามปกติ ไม่ใช่คุณ เสี่ยวสู้ คุณจะต้องแต่งงานกับขอทานเหรอ ฉันไม่รู้ว่าชูอยู่เป็นขอทานหรือเปล่า หรือด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง กลายเป็นคนขอทาน แต่ฉันชอบเขา เขาดีกับฉัน ฉันจะต้องแต่งงานกับเขา น้องสาวเธอเป็นบ้าไปแล้ว แต่งงานกับคนขอทาน อยากให้พวกเราทุกคน ถูกจิ้มกระดูกสันหลังเหรอ ใช่แล้ว เพื่อนบ้านของเรา นั่นชอบพูดจาเมามากที่สุด เธออยากจะไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ตลอดชีวิตเหรอ ฉันไม่สน ยังไงฉันก็ต้องแต่งงานกับเขา ฉันเชื่อว่าฉันอยู่กับเขา จะต้องมีความสุขแน่นอน เธอบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เธอเป็นบ้าหรือเปล่า เสี่ยวสวินเสี่ยวซื่อ เธอเป็นดอกไม้ของหมู่บ้านสิบลี้แปดหมู่บ้านนะ ผู้ชายคนไหนไม่ให้เธอเลือกเหรอ อ้าวหญิงจือ เธอลืมไปหรือเปล่าว่ามาครั้งนี้ทำไม มาทำอะไรเหรอ โอ้ใช่ใช่ใช่แม่ ครั้งที่แล้วกินเกี๊ยว หลิวเศร้าชื่อ ชอบเสี่ยวสวินของเราแล้วบอกว่าชอบ ให้ฉันกลับมาบอกข่าวกับเธอ หลิวเศร้า ก็คือคนที่แล้ว ลูกชายของเจ้าของเหมืองถ่านหิน ใช่แล้ว พ่อของเขา มีเหมืองถ่านหินหลายแห่งเลยนะ มูลค่าหลายล้าน อันนี้ดีอันนี้ดี เราจะผลักออกไป เราจะมั่นกับหลิวเซียว ไม่ได้ ฉันจะแต่งงานเท่านั้น ไม่ใช่ เธอมีปัญหาในหัวหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะมีปัญหาในหัว เป็นเรื่องที่คนต้องมีจิตสำนึก ยังเถียงอยู่ใช่ไหม เชื่อไหมว่าฉันจะตีเธอให้ตาย โอเคโอเค แม่แม่ มานี่ เธอทำให้ฉันโมโหมาก ฉันบอกเธอนะฉันบอกเธอนะ ไป น้องสาวฉันได้พูดกับแม่แล้ว งานแต่งยังคงเหมือนเดิม จริงเหรือพี่สาว พวกคุณเห็นด้วยแล้ว เธอดื้อขนาดนี้ มีอะไรที่ไม่เห็นด้วย ขอบคุณแม่ขอบคุณพี่สาว ฉันกับจะพยายามทำให้รวย ให้พวกคุณมีชีวิตที่ดี พอแล้วเธอเป็นน้องสาวของฉัน อย่าพูดเรื่องนี้เลย รีบแต่งหน้า โทรศัพท์ของฉันหายไปไหน เสี่ยวสู้ขอแม่โทรศัพท์หน่อย ดี สวัสดีภรรยา เรียกใครว่าภรรยา คือใช่ไหม เสี่ยวสู้ที่บ้านเราบอกแล้ว รู้ว่าคุณเป็นคนขอทานอยู่ในเมือง ดังนั้นเธอจึงไม่อยากแต่งงานแล้ว คุณน่ะ ก็ไม่ต้องมาขอแต่งงานแล้ว คุณพูดว่าอะไร คุณหูหนวกหรือเปล่า ฉันหมายถึง น้องเสี่ยวสู้ของเราพูดแล้ว คนต้องมีศักดิ์ศรีเหมือนต้นไม้ต้องมีเปลือก ไม่ให้คุณมาทำให้เธอขายหน้า ดังนั้นเราจะไม่แต่งงานกันแล้ว แล้วเงินสินสอดนั้นล่ะ อีกสองวัน เราจะคืนทั้งหมดกลับไป ฟังเข้าใจไหม สวัสดี คุณนี่บ้าไปแล้ว ขอโทษครับ ผู้ใช้ที่คุณโทรไป ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ประธานกรรมการเจียงจะแก้ไขการแต่งงานหรือ มันไม่มีเหตุผลแบบนี้ เมื่อกล้าจะแก้ไขการแต่งงานของท่านจักรพรรดิไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว คือท่านจักรพรรดิอยากแต่งงาน ถือว่าเป็นโชคดีจากบรรพบุรุษของเธอ เป็นโชคลาภที่สร้างขึ้นมา จริงๆแล้วทำให้เธอยังแสดงออกได้ โอเคหยุดพูดเถอะ เสี่ยวสู้ไม่ใช่คนแบบนั้น เรื่องนี้ต้องมีเหตุผลแน่นอน แล้วตอนนี้เราจะทำอย่างไร ต่อไปก็ไปขอแต่งงาน ฉันจะไปดูที่บ้านเจียง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนจรจัดที่เหม็น ยังอยากแต่งงานกับลูกสาวของฉัน ฉันขอประณาม แม่ เป็นยังไงบ้าง ฉันเพิ่งโทรหาเขาเมื่อกี้ โทรศัพท์ฉันแตกหมดแล้ว ครั้งนี้พวกเขาติดต่อกันไม่ได้เลย นี่ยังไม่พอ อืม ถ้าเขายังดื้อดึงจะมา เรื่องนี้ก็จะถูกเปิดเผยอยู่ดี นี่ฉันไม่เคยนึกมาก่อน แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ส่งคนไปเฝ้าที่ปากทางหมู่บ้าน ถ้าพวกเขามาจริงๆ ไล่พวกเขากลับไป ไม่ให้พวกเขาเข้ามาอย่างเด็ดขาด เข้าใจแล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ญาติและเพื่อนๆ ฉันมีเรื่องขอให้ทุกคนช่วย มีเรื่องอะไรเหรอเจ๊เจียง ลุงเจียง รีบพูดมาเถอะ มีเรื่องดีอะไรเหรอ คุณยายเจ้าจะต้องพึ่งคุณในไม่ช้านี้นะ ลูกสาวของฉัน ไม่อยากแต่งงานกับคนที่มาขอแต่งงานวันนี้ ดังนั้นรบกวนทุกคนไปที่ปากทางหมู่บ้าน ช่วยกันกันเขาไว้ อย่าให้เขาเข้ามา รอให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับเจ้าของธุรกิจใหญ่ หลังจากนั้นนะ ขอเชิญทุกคนไปทานอาหารดีๆได้ไหม ได้ได้พูดดีๆ ไม่มีปัญหาสบายใจได้ไปกันเถอะ เอาอาวุธไปเราไปกันเถอะ ไปกันเถอะขวางไว้ ห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าหมู่บ้าน ไปกันเถอะ ขวางพวกเขา ไปกันเถอะ ขวางพวกเขา ห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าหมู่บ้าน ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ที่รัก คืนนี้เราสามารถ อย่างถูกต้อง นอนด้วยกันได้แล้ว ฉันอยากให้คุณกอดฉันนอน สวัสดีหลิวเสี่ยว เรื่องนี้ฉันจัดการให้คุณเรียบร้อยแล้ว ฉันทำให้พวกเขาแยกจากกันแล้ว คุณสามารถนำสินสอดมาเพื่อแต่งงานได้แล้ว ดี แค่คุณสามารถให้ฉันได้แต่งงานกับน้องสาวคุณ ฉันจะบอกพ่อฉัน ให้เขาส่งคุณไปเหมืองถ่านหิน จริงๆ นั่นพูดให้ชัดเจนแล้วนะ ขอบคุณหลิวเสี่ยว ประธาน ข้ามภูเขาไปอีกหนึ่งลูก ก็จะถึงหมู่บ้านเจียงเจียแล้ว ดี ทุกคนจำไว้ว่าต้องซ่อนตัวตน ให้เกียรติต่อชาวบ้าน ห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าหมู่บ้าน ไล่พวกเขาออกไปไล่พวกเขาออกไป กลับไปซะกลับไปซะ กลับไปซะออกไปซะ อย่ามาที่นี่เพื่อแต่งงานกลับไปซะ กลับไปซะกลับไปซะ